สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะเอาหลวงพ่อเงินนะครับที่ มีความสวยงาม เรื่องเนื้อหานะครับ เรื่องเนื้อหา มาให้ชมกันนะครับว่า พระที่เขาดู เนื้อโลหะจริงๆเนี่ย เป็นแบบไหนยังไงนะครับผม ซึ่งองค์เนี้ยผมคิดว่าไม่ค่อยได้ผ่านหูผ่านตา หลายๆคนนะครับ ส่วนมากเราจะเห็น องค์เล็กๆนะครับ องค์เล็กๆ เพียวๆหุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ องค์นี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ประมาณข้อนิ้วนะฮะ จะมีความล่ำนะฮะ ความล่ำ แต่องค์นี้พิเศษ ที่เอาไว้เป็นเนื้อคูได้ก็คือ มีความสวยงามเรื่องเนื้อหานะครับ ว่ามีความเก่า เก่าแบบไหนเรามาดูเนื้อกันนะครับ เก่าแบบไหนเรามาดูเนื้อกัน เขาบอกให้ดูสนิมโลหะ ดูเนื้อ ทองเหลืองเก่า เนื้อทองเหลืองเก่าเป็นแบบไหน นะครับ เราจะส่องให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ พยายามหามุมกล้องอยู่ หามุมกล้อง อุ้ย หามุมกล้องให้ ได้ชัดเจนกับ มือถือกับไฟพอดีนะครับ องค์นี้ก็จะเอาเนื้อหามาให้ชมอย่างเดียวเลย นี่คือ ท่านสังเกตดูตามผิวพระนะครับ อย่าดูแค่ผิวเผินด้านนอกนะ ให้ดูแบบลึกๆนะครับ ให้ดูแบบลึกๆว่า ในเนื้อพระลึกๆเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ค่อยๆส่องให้ดูนะครับว่า โลหะที่ เก่าจริงๆนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ นี่ติดชัดมากนะครับหลวงพ่อเงินองค์นี้จมูกตานะครับ ถ้าเราส่องเข้าไปข้างในเนี่ยเหมือนมีตาอีกมิติหนึ่งนะครับ เหมือนตาหลวงพ่อท่านจะก้มมองลงปาก เนี่ยเป็นร่องลึกหนาหนานะครับเห็นไหม เนี่ยเหมือนท่านยิ้มอยู่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะเอามาให้ชมตรงนี้ก็คือเรื่องโลหะนะครับ เรื่องโลหะ เรื่องโลหะจะเอามาส่องให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ โลหะ เก่าถึงยุค นะครับ เก่าถึงยุคนะครับ นี่คือสนิมในเนื้อนะครับ สนิมในเนื้อ <coughs> สนิมในเนื้อนะครับจะอยู่ในเนื้อพวกนี้ขัดไม่ออกแล้วครับ เนี่ยนะฮะ ครับเป็นพวกสาแดงๆตามซอกตามอะไรก็จะเป็นคราบ ขี้เบ้าขี้ฝุ่น นะครับ ท่านดูตรงหน้าอกนะฮะ นี่คือผิวพระนะครับผิวพระที่มีความเก่า นี่จะส่องให้ดูช้าๆนะครับเนี่ย มีลายมุ้งนะฮะลายมุ้งเล็กๆตีกันเป็นตะข่ายเลยนะครับ สนิมหยกพวกนี้ อย่าไปใส่ใจนะครับเพราะมันขึ้นง่ายกว่าทุกอย่างแหละนะครับ เจอ ความชื้นอะไรหน่อยให้เราให้ดูเนื้อในเนื้อทองเหลืองข้างในที่มีความ เก่ามีผิวที่เหี่ยวย่นนะครับเหี่ยวย่น ถ้าเราจำเนื้อลักษณะแบบนี้นะครับถ้าไปเจอหลวงพ่อเงินหรือว่าพระหล่อโบราณ แบบไหน ยังไงก็ได้ขอเป็นพระหล่อโบราณนะครับถ้าเราจำ ลักษณะเนื้อที่มีลายมุ้งมีคราบสนิมแดงหรือว่าสนิมน้ำหมากนะครับหรือว่าสนิม ตีนกานะครับสนิม หยก นะครับไอ้พวกนี้มันมีอยู่ในพระเก่าที่ให้เราเห็นนะครับเนี่ยเนื้อเนี่ยครับเก่านะครับ คือ การส่องด้วยการทำวิดีโออย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ชัดเจนเท่ากับส่ององค์จริงนะแต่ก็น่าจะพอได้เห็นได้รู้ประมาณ 70-80% นะครับ 70% ก็คือน่าจะได้เห็นนะถ้าคนเข้าใจเนี่ยจะดูแค่แวบเดียวก็จะนึกออกว่าเนื้อโลหะประมาณเนี้ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หลายคนก็ตลกนะครับบอกว่าเป็นพระ เอาปุ๋ยมากัดนะครับมันเด็กประถมเขาก็รู้นะครับว่า <laughs> ปุ๋ยกัดเนื้อพระมันจะเป็นแบบไหน <laughs> ต้องแยกให้ออกนะครับ กายภาพชั้นของ เนื้อโลหะนะครับความเก่าเป็นแบบไหนนะ พยายามจะเอามาให้ดูนะจะเป็นเกล็ดเป็นชั้นนะครับเป็นเกล็ดเป็นชั้น แป๊บหนึ่งนะครับพยายามจะหามุมกล้องให้เห็นชัดๆ นี่นะครับด้านหลัง นี่คือผิวที่มีความเก่านะครับ เนี่ยถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ นี่คือสนิมแบบ ผ่านการเวลามานานนะครับเนี่ยมีพวกหลุมแร่นะครับหรือว่าอาจจะเป็น เม็ดที่มีความ การหล่อแล้วมันติดมานะฮะเหมือนว่าหล่อมาปุ๊บมันไม่ใช่พวกโลหะ พอหล่อปุ๊บมันก็หลอมละลายออกมันก็เป็นทิ้งร่องรอยของรูและอีกอย่างมันก็อาจจะเป็นพวกเม็ดกรวดเม็ดอะไรที่มันไม่หลอมไฟแล้วมันก็หลุดออกไปอะไรมันเป็นไปได้หมดนะครับ นี่คือกระแสโลหะ นะครับมีความเก่ามีความเหี่ยวย่น ความเหี่ยวย่น องค์นี้จะเนื้อทอง เหลืองนะฮะเหลืองออกเขียวๆนะฮะเหลืองนะครับเปล่งประกายนะครับ นี่คือพระ องค์ครู ที่ผมเก็บมานานมากนะครับเอาไว้ศึกษาเนื้อพวกโลหะนะครับ เนื้อโลหะ พวก โลหะเก่าๆเนี่ยพระองค์นี้เป็นครูได้นะฮะ นี่คือ ส่องให้ดูช้าๆนะครับ เรามาดูฐานนะครับเนี่ยฐานก็เป็นช่อนะครับพิมพ์นิยมเป็นช่อแล้วก็มีรอยตะไบเก่าๆนะฮะ รอยตะไบเก่าๆ ท่านดูส่วนลึกๆนะ ส่วนลึกๆก็จะมีคราบเขม่าคราบสนิม ที่กัดเป็นชั้นๆนะครับแต่พวกขาวๆเทาๆเขียวๆนี่อย่าไปใส่ใจนะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยครับเอาพระใส่ในกรอบไว้นะฮะสักพักหนึ่งก็จะขึ้นมาไม่รู้มันขึ้นมาได้ไงนะขึ้นจากความชื้นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดก็ไม่ค่อยจะออกนะ <laughs> ถ้าไม่ใช้น้ำยากัดนะครับ นี่ดูสนิมเกิดจาก เนี่ยนะฮะเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะนี่คือสนิมของทองเหลืองนะครับสนิมของทองเหลือง แป๊บหนึ่งขออภัยนะดิ้นไปดิ้นมาผมพยายามจะหาโฟกัส เห็นไหมครับจะเป็นขุยๆนะฮะอยู่ในเนื้อนะครับไม่ได้อยู่ตามผิวนะนี่คือฝังลึกในเนื้อไปแล้วนะครับ เนี่ยตามออกสีแดงๆพวกนี้นะครับ สีแดงๆผสมทองเหลืองนะเหมือนเขาเริ่มเหมือนเชื้อรา ท่านนึกภาพเชื้อรากัดกินไปเป็นหย่อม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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองดูผิวพระท่านก็จะถูกสนิมกัด กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นหย่อมหย่อมนะฮะแต่ เป็นหย่อมหย่อม ผมก็ ทฤษฎีอะไรก็ไม่มีมากมายหรอกนะฮะแต่ ดูด้วยตารู้ด้วยตาดีกว่านะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับดูด้วยตารู้ด้วยตา เล่นพระด้วยตาดีกว่าเล่นพระด้วยหูนะครับหูก็ รับฟังไว้บ้างนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวทาง แล้วต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับ วิเคราะห์ด้วยสติปัญญาของตัวเองอีกทีหนึ่ง เหมือนเขากล่าวว่านะครับ สิงโตหรือราชสีห์เนี่ย เวลา เวลาล่าเหยื่อเนี่ยเขาจะ ทำให้เงียบที่สุดนะครับ ทำตัวให้เงียบที่สุดนะครับ เพื่อจะประสบผลสำเร็จในการล่าเหยื่อนะครับ แต่สุนัขนะฮะสุนัข จะพยายามเห่าให้เสียงดังที่สุดเพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับ การเล่นพระก็เหมือนกันนะครับ นักสะสมนักเล่นที่นอกเหนือจากเซียนแล้วเนี่ยยังมี อีกเยอะนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับว่าคนเล่นพระ ที่เขาเก่งๆนะครับเขาเก่งๆแล้วว่าเขาไม่อยากโชว์นะครับส่วนมากที่เขา เห็น เอามาลงหนังสือหนังอะไรก็จะมีของพวกเซียนต่างๆนี่แหละมีไม่กี่คนหรอกที่เรา จะรู้จะเห็นแล้วก็มีไม่กี่องค์ที่หมุนเวียนอยู่ในตามหนังสือนะครับแต่อย่าคิดว่าพระ เก่าๆยัง จะหมดไปนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อเงินสร้างมาหลายวาระนะฮะสร้างหลายวาระสร้างเยอะนะครับ มีงานประจำปี เขาก็หล่อเขาก็สร้างตลอดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเอาหลวงพ่อเงิน ที่เนื้อจะจัดมาให้ชมอีกนะครับวันนี้ เราชมองค์นี้ไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองนะครับร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับผม สวัสดีครับ